เนปจูนอยู่ไหนโอ้ โห ไหนดวงอาทิตย์น่ะไหนดวงอาทิตย์ โอ้โหชี้เฉยไม่ได้ใช่ไหมต้องลูกโป่งชี้ใช่ไหม ไหนดาวอยู่ไหนดาวดาวไหนจานยูเอฟโอไหนจานยูเอฟโอ
ฉันนี้โอ
ไหนจานยูเอฟโอ
ฉันนี้โอ
ไหนจาน ยู เอฟ โอ รู้จักว่า อันนั้นมันดาว นี่จาน ยู เอฟ โอ อยู่นี่นี่ รู้จักสีนี่จาน ยู เอฟ โอ
จานใจโอ
เออจานยาวจานยาว ยู เอฟ โอ
หนึ่งสองสาม
เออ หนึ่งสอง สาม
บีบี
เป็นไงโรงเรียนไปวันนี้
เล
ไปโรงเรียนวันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหม
เต้น
ฮะ ได้เต้นวะ มันเจอขึ้นมาทำไมสกปรก
ไม่เอาขึ้นไม่เอาขึ้น
อืม
ก็เออมี
เออเออ เออเออน้องเฟดนอนทับลูกโป่งแตก อุ้ยรั่วเลยเหลือเท่านี้เลย มันรั่วเลย มันรั่วเห็นได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงลมไหม มันรั่ว อ่ะแฟบเลย แฟบเลย ไม่มีลมแล้วข้างใน ลมหมด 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 จะสั่งเถอะดิ จะสั่งเถอะดิ โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรฟิว ไปดูสิเสียงอะไร เสียงอะไร ไปดูสิเสียงอะไร โอ้เสียเงิน ทำไมกูใกล้กว่าตาล่ะ โอ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรตกลง อืมสงสัยตาต้องซื้อโทรศัพท์ให้ฟิวแล้วแหละฟิวชอบปัดเหลือเกิน
ชื่อหยังคุณอยู่ถึงสองอันพุ่น
อะไรวะ
ก็อยากใส่
ไปพิมพ์ปะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
ตาไลฟ์ก่อน
เดี๋ยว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 จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเดี๋ยวนะ slow motion เดี๋ยวนะ
ถ่ายบ่ทัน ปล่อยถ่ายทันผู้เดียวอ่าพี่เต๋อมักนักทดลอง
แล้วมันเป็น slow motion ยังไงพ่อ เหมือนพ่อไม่ได้กดมา
ถ่ายเป็น slow motion ก็ได้เหรอ ดีจัง
เห็นแล้วถ่ายแหละดี
พ่อถ่ายอะไร
ถ่ายน้ำตกถ่ายฝนตก
เหรอ ไปเอามาอีกละ ก็บ่ตู้เป่าปานนั้นดอกเว้ยเนาะ เบิ่งติล่ะ เอามาเจาะเล่น
Super slow motion
มาเดี๋ยวแม่เป่าให้ฟิลเตอร์เจาะ
<laughs> จะได้หมดไวๆเอาเหยียบดิเหยียบเอาเหยียบเหยียบเอาเหยียบเอาสิ
อันพี่มุกมาแล้ว
เหยียบเอาสิพี่มุกมาจากไหน
มัวแต่ข้างบนบ้าน
เหยียบเอา เหยียบเอาดิ
อ่าเดี๋ยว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 เพิ่ง
เหยียบเอา
เดี๋ยวกินแจ่วฮ้อน
ใจเย็นๆวิดีโ
เจ็บเลย
ตื่นอีกแล้วเพิ่งตื่นอีกแล้วเหรอ
อ วิดีโอ
ทำงานหนูทำงานวันนี้
slow mo เอา
แต่
วันนี้ทำงานจริงๆโอ้ย
ฮะ
ดูผมแล้ว
เจ็บเลย
เฮ้ยแตกเลยเอาไปเอามาอีกไหมไปเอามาอีกไปเจาะอีกไหม ไปเอามา ไปเอามาเร็ว
ตรงนี้เหรอ
slow motion
เจ็บงาน
อืมนั่นแหละ
อืม
โอ้โห
โอ้ต้องเป่าใหม่
<laughs> มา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 
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอเอาพี่มุก
เขาเป่าเขาเป่าเขาเป่า
เองโซ่
พี่มุกพี่มุกจะช่วยเป่าพี่มุกจะช่วยเป่า
เขาเป่า
อืม
เป่าด้วย
ฟิลเตอร์เป่าเองเหรอนี่
อ่า ไม่ไม่มีตัวไหนที่ฟิลเตอร์เป่าเองเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง